นี่ค่ะเพื่อนๆผักหวานที่เราเก็บเมื่อกี้นี้ ได้เยอะไหม เยอะมากเลยเนาะ นี่ ให้เพื่อนๆดูเนาะ โอ้ย ผักหวานงามงามไหมจ๊ะ นี่ไหม สวยไหมสวยไหม ผักหวานสวยงามมากเลยค่ะ เราเก็บแค่ไม่นี่ สองสามต้นแค่นี้แหละค่ะแค่นี้ก็ได้เป็นเยอะแล้วเอาไปแกงได้เลย อีตูไปใส่แกงผักหวานกันจ้าเพื่อนๆมาเด้อมาเด้อ นี่เราก็จะเก็บผักอีตูนะจ๊ะ ไปใส่แกงผักหวานแซ่บๆค่ะพี่น้องจ้ามาเด้อมากินน้ำกันเด้อสุกุสุกคนเด้อจ้าเมื่อเช้านี้เก็บผักหวานแล้ว ก็เลยมาเก็บอันผักอีตูไหม ผักอีตูเฮางามๆเด้ คุณนะ ให้เพื่อนๆเบิ่ง เอาให้เพื่อนๆดูนะคะ ผักอีตูแล้วสวยงามมากเลยค่ะ เฮ้ยนี่มันเป็นโรคมันฮะ เหมือนมันจะไอ้นี่นะ ต้องเอายามาเอาไอ้พริกเอากระเทียมบอกมาหดมัน เราก็จะไปนี่ได้เลยจ้าผักอีตูเดี๋ยวจะไปเก็บผักคะเนาะ ผักอีตูนะคะนี่ผักอีตูค่ะจะเอาไปใส่แกง ผักหวาน ผักคะนะคะเพื่อนๆ เก็บผักคะเอาไปใส่แกงผักหวานน้ำจ้ะ แล้วก็ชอบกินผักเนาะ แล้วก็ เด็ดไปเยอะๆ มาด้วยจ้าเด้อพอยากกินแกงผักหวานก็มากินด้วยกันนะคะ อันนี้เราอยากใส่ซื่อๆดอกค่ะความจริงเขาเจ้าก็บ่ใส่หลายดอก แต่เราชอบกินผักเราก็เลยต้องใส่ สะออนผักไหม ผักค่ะสวยงามมากเลยนะ ขอเด็ดหน่อย เห็นมันงามกับสะออนเนาะอยากเด็ด อยากกิน แกงใส่ผักหวานแซ่บๆค่ะ กินอาหารบ้านๆเฮานี่ล่ะจ้ะกินผักกิน หยังไป อาหารพื้นบ้านเรานะคะ จ้ะ ผักอีตูกับผักขะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่แกงผักหวานกันนะคะ โอเคค่ะ เฮาก็สิตำแจ่วซะก่อน ตำแจ่วตำแจ่ว นี่เราก็ตำข้าวเบือเนาะจ้ะใส่แกงผักหวาน ตำข้าวเบือใส่หอมใส่กระเทียมจ้ะ ตำให้มันมุนๆ ผักหวาน หวานเรา ผักอีตูเขาเด็ดมาก ผักคะ ผักหวานผักอีตูผักขะนะคะ เฮ็ดผมค่ะแต่เฮ็ดผมอยู่ค่ะ ผักหวานก็เลยแฮวแทนที่สิแกงแล้วล่ะเมื่อกี้มันผัดยาก ลูกค้ามาเฮ็ดผมเลยสายถ้าได้กินข้าวเช้าอยู่สามสี่โมงละ สี่โมงเช้าแล้วยังไม่ได้กินข้าวนะคะ เพราะว่าลูกค้ามาทำผมเราก็เลยทำผมให้ลูกค้าก่อน เราก็บ่อยากกินกับข้าวซื้อเนาะเรามักเฮ็ดกินเองไหมคะ มันจั่งถูกปากเรา ผักหวานมันก็ค่อนข้างจะเกือบแก่ไหมค่ะ แต่ก็ยังบ่แก่ดอกกินได้อยู่ซ้ำนี่ เฮาก็เด็ดเอาแต่ใบอ่อนๆมันเนาะ เอาเด้อค่ะบัดนี้เด้อ เฮาก็ คั่นแล้ว น้ำยานาง อันนี้เป็นน้ำยานาง เราก็จะเอาพริกข้าวเบื่อหอมกระเทียมที่เราตำไว้ใส่ลงไปก่อน ปกติว่าสิแกงอยู่ข้างนอกพอดีว่าอัน อันนั้นไหมลูกค้าสิมาก็เลยแกงจะเอาเข้าไปแกงข้างในไหมค่ะ เอ็ดแบบฟ้าวๆได้มื้อนี้ นี่ละค่ะ อันนี้ก็เป็น ผักที่เราสิใส่ผักหวานผักอีตูแล้วก็ ผักขาเนาะค่ะเนาะ เราก็จะเอาปลา ปลาแห้งนี่แหละค่ะ ซื้อมาเก้าบาท เก้าบาทได้สี่ตัวเพื่อนๆ สิฟ้าวแกงแล้วก็สิฟ้าวกินแล้วก็สิฟ้าวไปเฮ็ดผมให้ลูกค้าไหมคะ มื้อนี้เฮาสิแกงใส่อันนี้ คิดอยากปลาแห้งเลยสิแกงใส่ปลาแห้ง ที่ทำของเราก็ จะอย่างนี้เลยค่ะ เฮ็ดจังซี่ อันนี้เขาแกงใส่ปลาแห้ง ผู้ใดบ่เคยแกงใส่ปลาแห้งก็เอาไปลองแกงเบิ่งเด้อ อันนี้คือสูตรเราเอง แกงใส่ปลาแห้งแกงผักหวานใส่ปลาแห้ง ใส่หม้อเลยมื้อนี้ปกติต้องค้างหม้อให้มันเดือดก่อน แต่ฟ้าว เอาสิล่ะเพราะว่าจะเอาไปแกงข้างในที่แรกว่าสิดังไฟ แกงอยู่บรรยากาศข้างนอกมันเย็นดีไหม เลยเลยตามเลยค่ะ ตามนั่นล่ะ ปลาขี้โกะบ้านเฮานี่แหละค่ะเขาเจ้าก็เฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงขาย เฮาก็ไปซื้อมา ปลาขี้โกะนี่ตำป่นก็ได้ แซ่บๆเป็นตาแซ่บอยู่เจ้านี่เหลียวเบิ่ง บ่เป็นตาเค็ม เห็นไหมคะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันเลยนะคะ ว่าเราจะแกงยังไงดี เมื่อกี้เราตำแจ่วตำหยังใส่แล้วเนาะ เห็นไหม เราก็เอาใส่ปลาแห้ง เราก็มาใส่ผงชูรสเนาะ ใส่ชูรสไปนิดนึง ปลาร้าหน่อยนึง ปลาร้าจะฝ่าใส่หลายอย่างมันเค็มจ้ะ ข้าวเบื่อเราก็ใส่ไปแล้วเนาะ พอมันเดือดได้ที่แล้วเราก็สิเอาผักหวานใส่จ้ะ กับผักข้าวนี่แหละ เดือดค่ะเพื่อนๆ น้ำมันก็สุกแล้วเนาะ เมื่อกี้เราลืมใส่ตะไคร้ไปเนาะเพื่อนๆ ย่างไปเอาตะไคร้ไหมคะเมื่อกี้ ตะไคร้ใส่ก่อน ตะไคร้อยู่หลังบ้านเนาะนี่ หน้าบ้านเขาปลูกใหม่เขาก็บ่ใส่ เพื่อนๆ ปลาเราก็สุกแล้วแหละ เราก็จะเอาผักหวานลงเลยนะคะ ผักหวานจ้ะ ผักหวานใส่เข้าไปเลย แซ่บๆ ผักหวานผักอีตูด้วยจ้ะอยู่นี่ก็ผักคะ เฮาหาอาหารใส่แบบง่ายๆค่ะ บ่จำเป็นต้องใส่ มีหยังก็ใส่ไปเนาะ มันก็ เพื่อนๆดูนะคะเนี่ย มาเด้อมาเด้อ กินข้าวเช้านำกันแม่จ้า แกงผักหวานค่ะเพื่อนๆ แกงผักหวานใส่ ใส่ปลาเค็มไหม เป็นตาแซ่บตาแซ่บไหม เนี่ย อยากให้ดูปลาเค็มนะ เนี่ย ใส่ปลาทูผักละ หอมหอม หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวห้านาทีก็สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวไปกินด้วยกันเลยนะคะ มาเลยจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ทุกผู้ทุกคนเลยจ้าเด้อ หอมหอมไหม ตาแซ่บขนาดเลย น่าอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ มาเด้อจ้าเด้อ มากินน้ำกันเด้อจ้าเด้อ แกงฟ้าวๆไหมคะพี่น้อง แกงแบบฟ้าวๆ ลูกค้าที่มาเฮ็ดผมเลยฟ้าว ป้าป้าไปกินน้ำกันเนาะ มันฮ้อน น่ากินมากเลยเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ แกงผักหวานร้อนๆนะจ๊ะ